ด้วยเหรอคะ
ด่าค่ะก็เคยเรียก จังไรนะคะ คอยในด่าเจ้า
ฉันเพิ่งรู้ ว่าเขาด่าฉัน
รู้หรือยังทีนี้ ก็ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ท่านคะท่านทนายคะ ท่าน
อย่าเรียกหาผู้รู้กฎหมายอย่าตอนนี้อย่าเพิ่งเอาผู้รู้กฎหมายเข้ามา
ทุกคนเป็นพยาน 2,875 ท่าน
ไม่ใช่ด้วยความที่อยากจะเลี่ยงไงอยากจะเลี่ยงบาลีไม่ให้เอ่ยชื่อเป็นจันสีก็เลยเรียกว่าจังไรไงเลยเรียกว่าจังไรไง
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ได้ค่ะ
เลยเรียกว่าจังไรไง
เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่า
เลยเรียกว่าจังไรไง
เลยเรียกว่าจังไรไง เลยเรียกว่าจังไรไง
ทุกคนขอน้ำเย็นสักแก้วหนึ่ง เด็กน้องน้องน้องคะ
แต่ว่าช่องพี่จันสีอ่ะจะเป็นช่องที่ไม่พูดหยาบคาย
ยาดม น้องเด็กขอน้ำเย็นให้เจส
ไม่พูดหยาบคาย
แก้วหนึ่งใช่ไม่ไหวแล้ว
นะ แต่ช่องเราน่ะทุกคนเขาจะรู้หมดนะว่าหยาบไงหยาบมาก่อนไง
ยาดม ทุกคนค่ะ วันนี้อยู่ในถิ่นเขาเราต้องระมัดระวังตัวนะคะ
อย่ามาหืออย่ามาหือนะ
จ้ะทุกคน ได้แล้วความจริงก็เปิดเผยหลังเจ็บที่มาอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา ค่ะ
ก็เอาเมื่อก่อนก็เรียกแล้วก็พอทีเนี้ยพอ เห็นการเปลี่ยนแปลงเนาะเห็นการเปลี่ยนแปลงว่ามีการ ตาสว่าง <laughs> มีการตาสว่างไงก็เลยเปลี่ยน
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะพูด
คือซอฟลงไง
เดี๋ยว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 ตาสว่างนี่ตลอดเวลานี้พี่ตามืดเหรอคะ
ใช่ค่ะพี่เป็นคนตาไม่แจ้งเมื่อก่อนนี้นะตามืดบอด
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ ช่างตั้มอย่าหลอกด่าอย่างนี้สิคะ เดี๋ยวแจ้งความนะ
ไม่พี่เป็นคนตามืดบอดแล้วก็หลายๆคนนะตอนนี้นะมีเขาเรียกอะไรนะ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวต้องเจอทนายพี่นะ
โอ้ยตายแล้ว
เลขา
ตานุตาสีตาสา รัษฎรเต็มขั้น
เลขา น้องเดี๋ยวเจอทนายเดี๋ยวเลขาพี่รบกวน เมบดูดคลิปนี้ด้วยค่ะ ดูดคลิปค่ะ
ค่ะเอาเต็มที่ไปเลยค่ะถ้าจะรังแกชาวบ้านนะคะจัดมาเลยค่ะ
แอดมินชูค่ะช่วยดูดคลิปนี้ให้หน่อยค่ะ
หนูก็
เลยเรียกว่าจังไรไง
รังแกชาวบ้านจัดมาเลยค่ะ เก่งแต่กับชาวบ้านค่ะ
คุณด่าดิฉันนานหรือยังคะ
นานแล้ว
หมดอายุความ
การ
เลยเรียกว่า
หรือยัง
ละครั้งหนึ่ง
จังไรไง
การละครั้ง
เราเพิ่งรู้แต่เราเพิ่งรู้
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วแหละลืมมันไปเถอะ
แล้วที่เราพูดถึงสวนอะไรนะสวนอะไรนะเราพูดถึงอะไรนะสวน
ส่วนอะไร
ไม่ได้เดี๋ยวเข้าข้อ
เลยเรียกว่าจังไรไง
อ่า
ฮ่าฮ่าค่ะโอ้ยเหนื่อย คือฮ่าฮ่านะคะสวนแล้วนะทุกคนช่วยสวนแล้วนะสวนแล้วนะสวนแล้วนะ
คือจันสี วันนี้นะวันนี้นะพี่จันสีทำพลาดอย่างหนึ่งคืออะไรทำพลาดคือไม่ให้โอกาสพอลลี่ได้แต่งตัวสวยเลย
ค่ะ อื
นะ
ม
มันก็เลยมันเลยรู้สึกว่าด้อยมากมาวันนี้คือพอลลี่สวยไม่เท่าจันสีนะคะ วันนี้นะ นะอย่างน้อยๆก็ให้เราแต่งตัวแบบดูดีก่อนอันนี้คือมาไปไปไปหิวข้าวไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลยหิวมากๆเลยไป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 เออข่อยก็มาเลยค่ะ
เลยเรียกว่าจังไรไง
คืออย่างนี้
ก็ดูด้วยความแบบว่าเออเขาหิวข้าวเนาะเออเราก็รีบมาอย่างเงี้ยข่อยก็เลยบ่งามนะแม่เออมื้อนี้นะ
คือ หิว ก็ใครจะไปคิดว่ามันมีร้านอาหารอร่อยยังบอกให้เก็บท้องไว้อาหารฉันก็รอเก็บท้องมาหิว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 
เลยเรียกว่าจังไรไง
หิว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  นี่อันนี้ไออันเนี้ยพอลลี่ดูเหมือนอย่างนี้ใช่ไหมแต่ตัวจริงตัวเล็ก
ถ้าใส่อะไรแบบว่าที่มันรัดๆนะมันก็จะตัวเล็กลงอยู่แล้ว
เห็นก็ชอบเรียกเรียกคือเขาชอบใส่เสื้อโครงๆไงเขาชอบใส่เสื้อโครงๆ
เทียบตัวกันสิอ้วนใครอ้วนกว่ากัน
ฉันว่า
พอลลี่อ้วนกว่า
ไม่หรอกไม่ที่เสื้อ มันอยู่ที่เสื้อ เขาใส่เสื้อตัวใหญ่
พอลลี่เออแต่ว่าพอลลี่ก็อ้วนกว่าอยู่เนื้อเยอะกว่านี่พี่สีนะเนื้อเล็กนิดเดียวของค่อยมันเต็มเด้
ค่อยกระดูกเล็ก
เออของค่อยคนกับคนโครงใหญ่
กระดูกเล็ก ค่อยจะค่อยกระดูกเล็กแต่ว่าตรงนี้มัน
ขอการวิจารณ์สไตล์ช่างตั้ม สัก
ไหน
ขอไหนกระเบื้องหนึ่งค่ะคือกระเบื้องคืออะไร
ไหน
โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณเจยูโรค่ะ เอามาอีกเนี่ยเจ
เอาเว้ย
ของหวานตบท้ายโอ้สวัสดี3,000ค่ะ3,500ท่านค่ะ3,500ท่านนะคะ
ขนมปังปิ้ง
ของหนูนะ
แม่มาชวนแม่กินขนมปังปิ้งไหม
กล้วย เอาอีกที่หนึ่งก็ได้
อืม
ตอนนี้สั่งไปอีกหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่ง
เหนื่อยอ่ะ <laughs> เหนื่อยหัวเราะ
เออ
ไปเที่ยวไปเที่ยว
คอยต้องมีของหวานตบท้ายดูหุ่นก่อนแล้วใครที่บอกว่า
ของพี่ด้วยหนู สาม
จันสีหุ่นใหญ่
ไม่เธอก็หุ่นเล็ก
อะไร
เป็นสามเป็นสามเป็นสาม
ตัวเล็กๆนิดเดียวเอง พี่น้อง
คือสีเป็นคนขึ้นกล้องว่างั้นเธอขึ้นกล้องแบบว่าตัวอึดขึ้นกล้อง
อันนี้ก็ขึ้นกล้องเหมือนกัน <laughs> ไม่ถ้าขึ้นกล้องวอลลี่นะมันก็จะยิ่งบวกเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
หน้านี่บานเลยนะ
ใช่อ่ะทุกคนตอนที่ทุกคนเห็นน้องพอลลี่อ่ะที่อยู่ในกล้องอ่ะสีเองก็คิดว่าน้องพอลลี่ตัวเบิ่มตัวใหญ่คือแบบตัวใหญ่อ่ะแต่พอลงมาคือนางตัวเล็กนางตัวเล็กทุกคน
ค่ะ
นางตัวเล็ก
สองผัวเมียอันตรายเด้อผู้ใดว่านี่ พี่นาทีสวัสดีค่ะ พี่นาทีว่าแล้วคนไปไหนหมด
นาทีเหรอ
<laughs> ไหนมันอ่านไม่ทัน เออ อ่านไม่ทันคอมเมนต์อ่านไม่ทัน
เอามา
ขอ
คอมเมนต์อ่านไม่ทันจริงๆอ่ะทุกคนตื่นเต้นกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คอมเมนต์ ค่ะ
ทุกคนค่ะทุกคนตื่นเต้นขนาดนั้นเหรอคะนี่อ่านไม่ทันตาลาย <laughs> ติกอายุเป็นสามเป็นสาม
ตัวเล็กๆนิดเดียวเอง พี่น้อง
คือสีเป็นคนขึ้นกล้องว่างั้นเธอขึ้นกล้องแบบว่าตัวอึดขึ้นกล้อง
อันนี้ก็ขึ้นกล้องเหมือนกัน ไม่ถ้าขึ้นกล้องวอลลี่นะมันก็จะยิ่งบวม
ใช่ใช่
หน้านี่บานเลยนะเออ
ใช่อ่ะทุกคนตอนที่ทุกคนเห็นน้องพอลลี่อ่ะที่อยู่ในกล้องอ่ะสีเองก็คิดว่าน้องพอลลี่ตัวเบิ่มตัวใหญ่คือแบบตัวใหญ่อ่ะแต่พอลงมาคือนางตัวเล็กนางตัวเล็กทุกคนจริงๆอ่ะทุกคนตื่นเต้นกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
จริงมากาเทศ
คะ
ค่ะ
ทุกคนค่ะทุกคนตื่นเต้นขนาดนั้นเหรอคะนี่อ่านไม่ทันตาลาย <laughs> ที่อายุเยอะกันตอนนี้เลื่อน
อ่า
อะไรปะอ่านไม่ทันเลยอ่ะ
ขึ้นไหวติ ดรยูรี่ขออ่านมาทันเมื่อกี้นี้แล้วเลื่อนมามันก็
อยากรู้ว่ามาทำไมแอดจาน
จะอะไรแอดลี่
ตั้มเร็วๆดิ
สี บาไลตี้กล้องอะไรอ่ะ กล้องสีพังบอ
กล้องสีพัง ไหวตี้กล้องสีพังโบ
ตั้มบอกเดี๋ยวคืนนี้กลับไปไลฟ์แน่
มีคนอกแตกตาย <laughs> แน่เป็นบอ
เอาเก้าอี้ใส่เสริม
สวัสดีค่ะ
กี่นาที
ให้ช่างตั้มดิ
พี่ตุ้มสวัสดีค่ะ
น้องเก้าอี้เสริมตัวหนึ่งพระเอกจะลงแล้ว
ค่ะ
โอ้ยแล้วมันกินอยู่แม่
พระเอกจะลงจะดึงยอดเราสิพอลลี่
ค่ะ
พอลลี่ถ้าสมมติว่าถ้าช่างตั้มขึ้นเขาก็จะ
จะเพิ่มยอด
เอาให้มันมานั่งเฉยๆดีกว่านะนั่งหล่อๆดีกว่านะ
ดึง มาช่างตั้มมาตรงนี้เลย
อ๋อมานั่งเอามา
เดี๋ยวกินข้าวอยู่
ยังกินไม่เสร็จ
เพราะว่า
ยังไม่เสร็จอีก
เพราะว่าถ้าช่างตั้มมานะมันจะ
ยังไม่เต็มกราฟยังไม่เต็มกราฟ
พี่น้อง ไม่ใช่ อะไรนะอันคนที่มาร่วมโต๊ะเนี่ยมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วคือช่างตั้มเขาจะ
สาวๆคุยไปเรื่อยๆก่อน
หยาบคาย
ผมก็เก่งอยู่เนี่ย
เลยเรียกว่าจังไรไง
ทุกคนขอน้ำเย็นสักแก้วหนึ่ง เด็กน้องน้องน้องคะ
แต่ว่าช่องพี่จันสีอ่ะจะเป็นช่องที่เลยเรียกว่าจังไรไง